ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับ ท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อต่อยคนมีเซนต์แล้วก็พ่อทองแหลกคนเดิม และบ่าวชัยนะครับ ก็ได้เดินทางนะครับ ออกตามล่าหาโชคลาภแล้วก็มาเจอศาลใหม่นะครับท่านผู้ชม ศาลตรงนี้นะครับ ติดถนนเลยนะครับท่านผู้ชมติดทางดำเดี๋ยวไปดูนะครับว่าศาลมีชื่อหรือเปล่านะครับ ว่าเพิ่งมีชื่อบนนะครับเจ้าพอหรือว่าปูตาณศาลแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับไปนะครับท่านผู้ชมศาลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวศาลปู่ฟ้าง่างนะครับท่านผู้ชม
ชัยมงคลบอก
หรือศาลเจ้าปู่ชัยมงคล
อ๋อเจ้าปู่ชัยมงคล
แสดงว่าเพิ่นมีสองปู่อยู่อยู่นำกันศาลเจ้าปู่ชัยมงคล
เนี่ย
ปู่ฟ้าง่าง
มีเรื่องของกู
เพิ่นอยู่นำกันบ่นะ
อืม
นะครับท่านผู้ชมนี่คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับ
เออนี่ศาลเจ้าปู่ชัยมงคลเนาะ
อืม
ปู่ฟ้าง้าง
อืม
เออ
โอ้ภาษาบ้านเราเอิ้นฟ้าง้าง
มึงว่า
ฟ้าง่าง
บ่แม่นแต่งานเด้เบิ่งใบตาล
ฮะ
เบิ่งใบตาลปวกกินใบตาลนะเบิ่ง
ใบตาล ใส่
นั่นแหละงามแท้
โอ้เอาวินี่ดิ
เออ
ป๊าดท่านผู้ชมเลย
ปวกคือกินใบตาล
เออ
บ่เบิ่งบ่ไม่เบิ่งเบิ่งเนี่ย
นะครับ
ข้อยก็เพิ่งเคยเห็น
อืม เอ้า
แต่เบิ่งเป็นเลขนี่เบิ่งอู้เลขหลายตัวนี่
อืม
เออท่านผู้ชมเลยจะเบิ่งเอาเป็นเลขดีดินี่ไหม
ฮอยปลวกปลวกกินใบตาล
แต่ว่าคือจัง
เออ
อืม
อืม
นะครับ โอ้เพิ่งได้ยินชื่อว่าเขาเอิ้นว่าปู่ฟ้าง้าง
นี่เนาะค่ะศาล
นะครับท่านผู้ชม
เจ้าปู่ชัยมงคล
นี่ครับ
ไว้
หรือปู่ฟ้าง้างนะคะ
อืม ปู่ฟ้าง้าง
อยู่ศาลหนอง
ขึ้นเป็นตัวเลข
นะครับ
บัวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดครับ
แม่น
เจอศาลใหม่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
อืมศาลไหมพอมีมีบ้านเลขที่ที่ไหน
เจอศาลใหม่
เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนนะครับท่านผู้ชม
พอใช่หาวันนี้บ้านเลข
เจอศาลใหม่เลข
อันพ่อสอเพิ่นเห็นไป
เดี๋ยวเราขอไปเบิ่งก่อนไปหาเบิ่งก่อน
บ่เห็นนะครับศาลไหมครับคุณผู้ชม ต้องเบิ่งพ่อสอก็ดับแรก
เลขพศ
ทำบุญไม่ยังมานี่เขาเออเอออะไรอาศัย
หืม
มีหมอที่ที่เขาไม่นี่กันไหม
เออเพิ่นมาถวยมา
อ๋อ
อ่า
โอ้
มาจัดงานทำพิธีถวยบวงสรวงอ่า ตรงนี้นะครับด้านนี้
โอ้ คุณผู้ชม
ล่างไม่ศาลไม่มาก
ขึ้น
อ่า
ศาลนี่ศาลไม่ได้เนี่ยมาพอเป็นโดยบังเอิญย่างขาดคุณผู้ชม
ครับ ถือว่าศาล นะครับ
เดี๋ยว
ศาลนี้นะครับ
ปีใหม่เนี่ย
นะป้ายตรงนั้นจะเขียนชื่อป้ายว่าบ้านหนองบัวตรงด้าน หน้าศาลนี่ก็จะเป็นหนองนะครับท่านผู้ชม
ศาลเจ้าปู่ชัยมงคล หรือว่าปู่ปู่ฟ้าง่างแต่ว่ามันเหลี่ยมไฟไฟสะท้อนมันบ่เห็น
ศาลเจ้าปู่ไทยมงคลสิ อาปู ครับครับ ศาลปู่ไทยมงคล
เห็น
ฉายาสั้นๆคือ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ปูฝ่างางบ่
ปู่ฟ้าง้าง
ปูฝ่างางครับ นี่
ท่านผู้ชมมาหาปู่แล้ว
ปูฝ่างาง
มาครั้งแรกท่านผู้ชมสังเกต
ประมาณนี้กูเด้อ
อันนี้คือ
มาครั้งแรก
บ่เนี่ยเราคนบริวารคนติ บริวารคน เนี่ยดูด้วยครับ เดี๋ยวเกิดเป็นไรนะครับที่เพื่อขนาดก็ตา ตามบริวารคน เดี๋ยวเห็นแล้วครับเนาะเป็นสารไหม
แจ้งแล้วค่ะท่านผู้ชม มาถืองู
มึงหัวงูเด้อ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ไอ้งูมีเด็กเลย นั่น มันดูหัวงูอ่ะ
อืม
เอาอันนั้นจะเอานี่นี่นี่อู้
มีเด็กเลย เอองูมีเด็กเลย
ตกใจเลย
อันนี้เลย
นี่ เอา
เก้าบ่
มันมีเป็นสองก็ได้เป็นเก้าก็ได้
แม่น
ขอไปเจอ
นะครับคือเจ้าปู่
ไก่ไก่เลยก็เลยนะ
ปู่ฟ้าง้างนะครับท่านผู้ชม
ไก่ขัน
นะคะท่านผู้ชม
พี่
หรือปู่
ขันไก่ครับ
ไก่กับขัน
ชัยมงคล
เป็นขันไก่หรือไม่ตัวไก่ขันหรอ
พ่อไก่ ขนาดไก่ขันเพื่อนงานกับว่าได้รับร่อง
โอ้จนว่าใกล้คันแล้วทีมงานยังบ่ทันได้กลับบ้านกลับซองเลย
เพราะว่าผู้ใส่สบาย
ไก่ขันแล้วนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับเลขธูปที่มี คนมาขอไว้ ไม่รู้งวดไหนนะครับท่านผู้ชม
ตั้งแต่เด็ก
หกหนึ่งห้า
โตก็เรียกหนึ่ง
เป็นหกหนึ่งห้านะครับ
หนึ่ง
อืม
ที่เขามาขอไว้นะครับ
นี่นะคนไม่ต้องมีอะไรต้อง
อืม
เนี่ยเราดู
เดี๋ยวนะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เขาจะเขียนอยู่
มีคนมาขอไว้หกหนึ่งห้า
ที่ในทาง
หกหนึ่งห้าหรือเก้าหนึ่งห้านะคะ
เราเอาขึ้นหาเดียวเนี่ย
นี่เนาะค่ะกับปู่ฟ้าง้าง
แต่ว่าศาลแถวนี้บ่บ่เคยมีบ้านเลขที่เนาะ
นะ
บ่เคยมีแบบนี้ศาลเนื้อไว้จังซี่นะ
สาร เออ แบบนี้นะ
เออ
ฮะเสียงหยัง
อืม
บ่เคยเห็นนะ
อืม
รอใช่ว่าบ่เคยเห็นเนี่ย คือเขาบอกว่าเคยเห็นเนาะ
แม่น
พ่อสอสาม
อืม
กับปู่ฟ้าง้าง
ยังไม่ได้เขียนไว้
สาธุเด้อปู่
หมู่บ้านเพิ่นเขียน
ทีมงาน
ยังไม่ได้เขียน
อาจจะมี
กับ
อาจจะ
แหละเพราะว่า
ที่มีเส้น
มีอยู่เขียนแล้ว
มันอาจจะโดน
ที่
มันก็โดนนะ
แล้วเนาะอืมโดนแล้วเป็นของ
มีเส้นเนาะค่ะ มาวิน Channel
นี่มองนี่ว่า
คนเดิม
ที่อาจจะเป็นศาลเก่าเพิ่นได้นี่
เดินทางมาวัด
เนี่ย
โอ้วงนี้วะอาม
ศาลมันแม่น
เออ
นี่เบื้องลักษณะนี่อาจจะเป็นศาลเก่าเพิ่น
ขอให้ปู่
อืม
เพราะว่าสังเกตว่าศาลเก่าปูเนี่ย
ทางทีมงาน
เก่าปานใดก็ตามเขาเจ้าสิบ่ลือเด้อาวิน
เด้
เออ
สิบ่ลือ
อ
นี่ก็ได้เลย
อืม
ขอเป็นบุญ
เขากระโดด
ที่
นี่ศาลกระโดด
คุณผู้หญิงมาบูชากราบไหว้
อืม
หลาย
แม่นบ่
แสดงว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่น
แม่นอยู่
ไปะอามมาเดี๋ยวมาจุดธูปเทียนบอกกล่าวกราบไหว้ ปู่คนก่อนนะ
แม่น
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ฟ้าง้างหรือว่าปู่ ชัยมงคลนะครับ
ไหน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทางช่องพ่อทองแหล่
โอเคนะครับ ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
และมาวินชาป้าต่อยคน
ครับสวัสดีครับผม
หนุ่มบามคนเดิมมาวิน Channel
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อทองแหล่คนเดิม
พ่อต่อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม
หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน
ครับ
Channel
วันนี้ท่านผู้ชม
ทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
ป้าต้อยคนมีเซนส์นะคะ
เจอศาลใหม่นะครับชื่อว่าศาลเจ้าปู่ชัยมงคล หรือ ถ้าภาษาภาษาไทยก็ภาษากลางเขาจะเรียกว่าปู่ฟ้าง่าง
อ่ะเปิดต้องเลย อ๋อปู่ฟ้าง้าง
ภาษาอีสานก็เรียกว่าปู่ฟ้าง่าง นะครับ
อืม
คือ แล้วอยากจะบอกว่าเจอศาลใหม่ตรงไหนที่ไหน เลขมักจะเข้า
ครับ
ถูก
นะครับ
อันนี้
ต้องครับ
นะครับเหมือนอย่างที่ปู่ขุนหารที่บ้านเก่าน้อย
ครับผม
แม่น
อันนั้นก็ศาลใหม่ก็เลขมักจะเข้า นะครับแล้วศาลนี้ปู่ฟ้าง่างเป็นยังไงบ้าง ที่นี่
เขาคือกัน
อ่าตรงนี้นะครับคิดว่าปังแน่บางเพราะว่า ท่านผู้ชม
ครับ
ผม ก็ บอกตรงไปตรงมาเนาะครับ
อ่า
มานั่งอยู่นี่ท่านผู้ชม
อืม
ล่มพองปั่นป่วน
อ๋อ
นั่งสดก็ว่าสดหล่น
เออ
ผมกลืน
อันนี้ก่อนก่อนที่จะตั้งกล้องเนาะเออ
นะครับท่านผู้ชม ก็จะได้จุดธูปบอกกล่าวและขอขมาปู่ด้วยนะครับ
แต่ว่าสังเกตเด้อ ทำมาวิ่งเป็นผายล่มหรือว่าก้อนสิเปิดกล้องยังสักอย่างนี่มองได้เนี่ย
อืม
มักสิปังเด้มองหันเนี่ย
ถูกต้อง
โอ้ คือ
ก็งวดที่แล้วเห็นบ่น้องบามผู้คุณหารสารสารไม่ที่ห้องไปขอ
ผู้บริหารบ่
อืม
เขากับบ่คือบ่ได้ตั้งใจเลยมันมันออกเองในพอต้องแล
ไปเพิ่นขอเข้ามา
อืมแต่ว่าก็ได้ขอขมาเพิ่น
ขอเข้ามาแต่ว่า
เพิ่นก็ให้เข้าสามโตเลย
มาวินขายล่มแต่ละเทือนี่ต้องเข่าครับ
ขายพอขายบ่แม่นขาย
อืม
ขายติ
เออ
ต้องเข่าครับ
โอ้ขายล่ม
โชคลาภผู้คุณหารเป็น อันดับแรกเลยก็ให้เพิ่งเข่าสามตัว
อืม
อันนี้ใหม่ยังไง
อันนี้แต่ว่าเข่าเป็นบ่
ใช่บ่ต้อง
เพราะว่าเจ้าสังเกตเบิ่งเจ้านางเบิ่ง
ไว้หันละบ่ต้องไปออกขึ้นมา หมดสิแตก
เห็นล่ะ
หมด
อืม
ไฟข่อย
แสดงว่าไปมันไปอยู่ที่บ่
บ่
ว่า
อ่ะ
ได้แล้ว
มาพร้อมไป
บอกกล่าวพร้อมกันนะครับกับศาล
เป็นอยู่ไปเลย
ฟ้า
ซื้อๆเออ
ปู่ฟ้าง้าง
ค่ะ
ปู่ฟ้าง้างหรือ
แปลให้คำว่าฝ่างางนี่ฝ่างาง
ศาลเจ้าปู่ชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมเด้ออืม
เอาต้อง
ว่าฝ่านี่ใหญ่ตัว
ควรถูกก็อันนี้ได้อันตรายเด็ด
อะไรนะครับท่านผู้ชมครับบอกกล่าวพร้อมกันครับผม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอามาเวียนเจ้า
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าปู่ชัยมงคลเจ้าปู่ฟ้างางมื้อนี้ลูกหลานทีมงานมาวิน Channel นุ่มบามคนเดิมพอท้องแรกคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยบ่าวชัยก็ได้เดินทางผ่านมาเห็นศาลปู่เกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้าก็จังได้หยุดรถและลงมาสักการะกราบไหว้ปู่ถือว่าเป็นครั้งแรกและเป็นศาลใหม่สำหรับลูกหลานที่ได้มาพบมาพ้อมาเห็นก็เกิดความศรัทธามื้อนี้ลูกหลานก็ขอคารวะขอโชคขอลาภมาขอกราบไหว้มาขอเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำก่อนที่ลูกหลานสิได้สักการะกราบไหว้เข้ามาในศาลลูกหลานก็ได้ก็มันเป็นเหตุบังเอิญลูกหลานบ่ได้ตั้งใจซึ่งซึ่งลูกหลานได้ตดกับมื้อนี้ลูกหลานก็ขอกราบขอขมาลาโทษปู่อย่าได้ถือสาเพราะว่าลูกหลานก็บ่ได้ตั้งใจบ่ได้อ่าสิมาลบหลู่ปู่ก็โปรดให้อภัยโปรดให้อภัยและยกโทษให้ลูกให้หลานมื้อนี้ลูกหลานก็สิมาขอโชคนำปู่พร้อมไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านให้ได้รับโชคลาภนำกันเพื่อเพิ่นได้โชคได้ลาภแล้วเพิ่นก็สิได้มาบูรณะศาลให้ปู่ให้เจริญให้งามให้หลังใหญ่หลังโตกว่าเก่ามื้อนี้โปรดเมตตาเด้อปู่ครั้งแรกของทีมงานให้ได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ดังๆปังๆสามโตตรงๆเปียงปางไปเลยเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ปังๆเด้อ
มาฝากไปอ่ะ
เดี๋ยวอีกน้อยไปมองขึ้น
สาธุ
เป็นอะไรตับหลังมัน
อืมอืมควรถูก
ไปเก็บแล้วก็ปล่อย
อืม
ไปถูก
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับ
ดูนั่งเลย
การมาพอศาลใหม่นี่คิดว่านะครับปูเพิ่นสิให้สามโตตรงๆปังๆคือ
ฟังแน่นอน
อืมฟังแท้
ศาลปู่ขุนหาญเนาะเนาะบานเนาะ นะครับ
เป็นบุญบารมี
เอาเขย่า
อืม
ผ่านมาเจอโดยบังเอิญ
เซียมซี
ไป
เอามาวิ่ง
เดี๋ยวงวดนี้ มาวิน Channel นะครับจะขออนุญาตนะครับทีมงานแล้วก็ขออนุญาตปู่ เสี่ยงทายเซียมซี่ ขอสามโตตรงๆปังๆเด้อปูของงวดวันที่นี่แหละวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่สี่ฮอดนี่แหละ ให้ได้สามโตตรงๆให้ปูหยิบออกมาเลยเด้อปูเอ้ยสาธุ
โอ้เห็ดคือล่ำเนาะ
ลดแล้ว ลงไป
เอาให้อ่านมั้ง
ไม้แรก
หมายแรกครับผม
ตาดีๆ
นะครับ
ขาน ไม้แรกเรียกเส้นที่
ใจหาย
ศูนย์
ศูนย์โอ
ถูกต้องค้รับ
จับ
หมายเลขศูนย์เนาะค่ะหมายเลข
หมายเลขศูนย์ครับ
ครับ
จับจุดนมอามได้หมด
หมายแรก
เอาอย่างจะประกาศว่าเรียกศูนย์ทีเดียวคือจะเป็นอย่างจะบอกว่าจะให้
แล้ว ไม่เขาจะจะเทคสอบ
โมโห
โอ้พระไอสารศูนย์
สาธุ
ไปสารเรียกว่าใจหาย
อ่า อ่า
โอ้เอา
ภาษาไทยเรียกว่าโมโห
อืม
อย่าให้ขึ้นนะ
อย่า เพราะโดนแหละครับ
ครั้งที่สองครับผม
ไม่ไม่แม่น
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ
ไม่ที่สองต้องหันศูนย์เนาะ
แม่นศูนย์หมายแรกค่ะ
ได้มาหมายเลขสามครับผม
โอ้โห
สาม
ศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สาม
ครับ
บาทเถอะ
โอ้
ศูนย์สาม
ไม่ได้ออกโดนเลยเด้อตัวนี้
บ่ได้
นะครับ
ศูนย์สาม
บ่เห็นดูเลยนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นตัวเลยครับท่านผู้ชม
คันได้มากก็มากเป็นชุดได้เลย
สาธุ
เนี่ย
โอ้โหครับ ก็เปลี่ยนเขาจริงนะครับ มาหมดอืมงานบ่ได้
ครั้งที่สามครับ
ไม่ตัดสินตน
ได้มา หมายเลข
สาธุ
เก้าครับผม
โอ
หืม้
ศูนย์สามเก้า
ป้าทุ
ศูนย์สามเก้า
เรียกเสียมซี่
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามเก้า
ครับผม
หรือหกเนี่ยก็หกสามเก้าก็บอกโอ้บ่แม่
นะครับ ศูนย์สามเก้าหรือศูนย์สามหกอ่ะ
ของเฮาไหมฟังฟังขวา
เออศูนย์สามเก้าหรือศูนย์สามหกท่านผู้ชม
ของเฮาฟังขวาเด้อ
เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ
ห้องซ้ายห้องไหน
ของของของปูฟังซ้าย
แล้วสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่ง
ของอยู่ในอยู่นี่
ค่ะ
เท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนน
ของเฮาฟังขวา
เอ้า
ความเชื่อส่วนบุคคล
นุ่มอาม
ชมด้วยความบันเทิง
ตรงกันเลยนุ่มอาม
เอาถูกก็ได้จุดตัวนี้
เท่านั้นครับท่าน
ตรงกันเลยอันนี้ของของปูฟังซ้ายนั่นถูกแต่ดีของปูบ่ของเฮาฟังขวา
อ๋อของปูที่เชื่อเห็นเห็นรถนี่
แม่น
โอ้
แม่นแม่นแม่น
มันหล่น
อ้ำ
อ๋อ
นี่
ดูดีๆถูกหล่น
เลขทูปตรงกันนะอ้ำ
เนี่ย
เอาเดี๋ยววันที่นี้ง่าย
เก้าเก้า
แต่ว่าเป็นเป็นเก้าเก้าศูนย์
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ
สารไม่นะครับเด้อระวัง
คือเลขทูบเนี่ยบอกใช้จุดสองอัน
แตกอีหลี
อันแรกของของทางที่ผมมาขอ
อ่า
เอาพูดง่ายๆถ้าผมจะกล้องไปเนี่ยก็คือฝั่งซ้ายเป็นของปู่
แมน
อืม
ก็คือว่าทำไมถึงได้จุดสองเป็นบ่าว
อืม
มันร่วง
ใจเห็นมันร่วง
ครับ
แล้วอันที่สองขวามือคือทางทีมงานที่มาขอนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะซึ่งบอกว่าเลขมันเลขมันตรงกันใช่ไหม
อืม
บอกว่าเลขของปูนี่ทูบแตกว่า
ถูกแตกความ
โอ
แตกอีหลี
้
อืม
มันแตกอีหลีนี่มันเบิ่งทหารเรือแตกอีหลี
สุดยอดเลยนี่ปู
อืม
โอ้
เอา
อืม
แล้วแล้วเลขเลขที่ธูปทีมงานที่เอามาด้วยเ
แบบนี้
ครับ
อ่า
อาธูปมาด้วยจุดได้เก้าเก้าศูนย์
อืม
ปาด
เก้าเก้า
นะครับ
เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์มีแต่เลขงามๆนะครับเนาะ
เซียมซีได้สามเก้าศูนย์
อ่า
โอ
หือ
นะครับ
้
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
ศูนย์สามเก้า
อืม นะครับ
แม่น
สามเก้าศูนย์ศูนย์สามเก้า
อืมศูนย์
เออเออ
ตัวเดียวกัน
สามเก้า
ศูนย์สามเก้าคือเลขเซียมซี่ครับ
อ่ะไม่แน่ครับของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับ
อืม ครับ
แม่น
ก็ อย่ามองผ่านไปหรือว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าคำว่าขอนี่สังเกตคำว่าขอเนี่ย คือมันมักสิปังศาลใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภเพิ่นมักสิแบบว่า ถ้าให้เปรียบเทียบนี่อยากให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามเนี่ยให้ฮู้บารมีของเพิ่นนำ
อืม
อืม
เพิ่นก็อยากมีสิ
แม่นๆ
แม่น
ได้มากราบมาไหว้เพิ่นอย่าหาเพิ่นต้องการพัฒนาหม้องใดหม้องใดในศาลปู่ต้องการหม้องใดที่ที่ให้ช่วยเหลือ
ครับ
ด้วยการแลกกับขอโชคขอลาภกับเพิ่นเพื่อเพิ่นสิเฮ็ดได้จังซี่แหม
อืม
แม่น
นะครับผมเนาะ
เอ้า บ่น่าเชื่อเดะมาตอนกลางคืนขี่รถผ่านมาเห็นศาล เนาะ
จริงๆท่านผู้ชม
อืม
แบบมันเป็นเรื่องบังเอิญมากนะครับอืม
บุญบารมีเพิ่นอยากให้เฮามาฮอดมาถึงเพิ่นอยากเผยแพร่
อืม
ครับ
แม่น
นะครับเนาะเพิ่นอยากเผยแพร่
อืมเป็นไปได้เนาะ
อืม
แต่ว่า ศาลรูปรูปองค์ปู่เนี่ย
อืม
คือมีเสือเอา
เสืออยู่ด้านหลัง
นี่แหละ
อ่า มันอ่าปูเพิ่นน่าสิ จังไดล่ะ
บ่แม่นคือตามหลักเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปเด้
มันต้องแม่นมันต้องมีที่มา
อืมแม่นมันต้องมีที่มา
มันต้องมีที่มา
ที่ไป
ที่ไปล่ะ
ที่ไปเพราะว่าจู่ๆนี่สิมาวาดเสือสิมาเอารูปเสือให้ปู่นี่เป็นไปเป็นไปได้ยากเด้
อืม
เราเราต้องมาตอนกลางวัน
เฮาต้องมาตัวของวันมาคือเฮาสิไปบอกซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้
แม่น
แม่น
พอไปบอกปุ๊บมันไปเลยว่าซุ่มหกซุ่มเจ็ดพุ่นเด้
อืม
มันเมา
อืมหอด
นะครับ
อืม
ทุ่มแปด
เพราะว่า เพราะว่ายังยังยังดีคือเฮาต้องมาถามทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนทางคนผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเพิ่นเนี่ย
ปูสองสองสององค์ อืมครับครับ
แม่น
ว่าที่มาที่ไปนี่เป็นหยังก็ต้องมีเสือ
อืม อืม
คือต้องเป็นแบบนี้แบบนี้มันเด้เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าประวัติความเป็นมาให้ฟังตั้งแต่
อืม
แม่นค่ะ
ศาลเก่าจนฮอดศาลใหม่
แม่นค่ะ
มีเสือบ่ครับ
แม่น
นี่
ที่ว่ามีเสือนั่นเสือปูไทยบ่
เสือเสือว่าเป็นเสือ
เสือ
เสือ
มันคล้ายๆกับว่าคือจังเฮาไปเห็น ศาลเจ้าพ่อเสือที่เฮาเคยไป
อืมอืมอ๋อ
เออ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมถ้ามี
มันคล้ายๆเออศาลเจ้าพ่อเสือ
มีโอกาสมีเวลานะครับค่อยเดินทางมาที่บ้านหนองบัวแล้วก็มาสอบถามคนเข้าคน
ครับ
ครับ
แก่
ขอสอบสอบถามคน
หรือว่า
คน
พื้นที่
ผู้ใหญ่บ้าน
เฒ่าบ่แม่นคนเข้า
ผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้เฒ่าผู้แก่
จะคงจักที่ไปที่มา
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่
ที่ไปที่มา
ของศาลนี่แล้วครับเนาะ
นะครับ
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าเขาสิฮู้ว่าคนที่มาเป็นศาลหม้องเนี่ย
ครับ
ศาลเก่าเพิ่นอยู่หม้องนี้เพิ่นบ่
แม่น
อืม
ที่ได้เป็นหยังคือเราได้มาจังซี่จังซี่นะเฮาสิได้สอบถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือมีเสืออาจจะเป็น
อืม
ในสมัยก่อนเพิ่นอาจจะเป็น นักล่าเสือมาก่อนว่าหรือจังใดเขาก็บ่ฮู้แหม
ครับครับ
หรือว่าเป็นเสียสมิงเสียหยังบ่
เออประมาณ
แม่น
นะครับ
นี้
เออมันมันคันว่ามี
นะครับประมาณนั้นนะครับ
หือ
เสือพร้อมเสือนี่
หรือว่าแถวแถวนี้มีป่าบ่
มันคล้ายๆคือศาล
อืม
นะครับ
เจ้าพ่อเสือ
อืม
อืม
เออมันคล้ายๆ
บ่แม่นปู่เพิ่นเคยปราบเสือสมิงบ่
เขาบ่ได้
อืมเอ้าอันนี้คือเป็นข้อสันนิษฐานของทีมงานเท่ากับ <coughs> ท่านผู้ชม
แม่นแต่ว่าที่ไปที่มาเราก็บ่ทันได้รู้เนาะ
แต่ว่าเลขธูปใหม่เพิ่นได้อ่าน
อืมเดี๋ยวทิ้ง
อืม
อืม
เดี๋ยว
ที่แน่ๆก็คือผ่านมาเห็น
อืม
แสดงว่า
เพิ่นอยากให้
ปู่เพิ่นอยากให้
แม่นนั่นเพิ่นอยากให้เฮามาถ่ายทำ
เพิ่นอยากให้ให้จังหมู่เฮาทีมงานหนุ่มอามคนเดิมนี่บ่มีต้องให้ซุ่มนี่เห็นต้องให้ทีมงานนี่เห็นเพราะฉะนั้นเฮาที่เผยแพร่บ่ได้
เพิ่นสิให้โชค
แม่น
นะครับเนาะแม่น
ให้ลาภไปง่ายๆซะ
ต้องเผยแพร่ไปให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ
เอาง่ายๆเพิ่นก็อยากออกสื่อเฮือนนะครับ
แม่น
อยากออกสื่ออยาก
ครับครับ
แต่ว่าปู่ข้างศาลแหมเป็นต้นอิหยังน่ะ
ให้ประชาสัมพันธ์ อืมต้นบักซ้ำสา
ต้นคำสา
ป๊า
จาน
หรือว่า
ด
เอียงก็จานจุลีบ่
อืม
แม่น
อ่า
อืม
แต่ว่าต้องหาก็คือบ้านเลขที่ล่ะบ้านเลขที่พศสร้างเพิ่นเพราะว่า ยังเขาเจ้าสร้างศาลใหม่ถึงปูฮอดกระเบื้อง
อืม
มันก็ต้องเขียนไว้ล่ะทักหม้องรถ
เนาะเฮ้ยน้องอ้ำ
เมื่อใด
มา
แมงมุม
แมงมุมไง ว้า
อืม
แมงมุมมีจักขา
อืมเก็บเก็บ
ฮะ
หืม
เก็บ
นี่ยังก็สิบอกไปทั่วไปเดี๋ยวได้ล่ะ
อ้าว ไม่ทั่วที่ทั่วเดือน
เอานับเบิ่งเอา
โอ้เอาแล้วปัญหา
นับ
ไปด้วย
เกิดแล้ว
เจ็ดแล้ว เดี๋ยวเด้อบ่เนี่ยอาจจะเป็นที่จะคนต้องแนวบอก
หกเจ็ดอีหลี
เอาอีหลีตัวนี้
นู่นน่ะมิเจ็ด
หือ
เห็นบ่
ห่วย
นั่น
แสดงว่าขาหนึ่งขาด
ไทยคือ
แปดแปดขา
มันขาดขาหนึ่ง
ไหน
หนึ่งสอง
นั่น
อ๋อขาจะได้
สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดขา
เจ็ดเจ็ด
เขาเรียกว่าเก็บขา
เอามันมีแปดขาดิขาละทีดิ
แต่จะได้เพิ่นให้พอต้องเรียเห็นจังจังสั้นนี่เนาะ
ใช่ แปดจังใดเป็นเจ็ด
บ่เก็บบ่เบิ่งมัน
เข้าใจอยู่
เดี๋ยวนะครับดู
อ่ามันคือที่ว่าแปด
ดูชัดๆ
เอาเบิ่ง
แสดงขามันขาดขาหนึ่ง
มันว่ากับเบิ่งมุม
หนึ่ง
แต่ว่ามีจะขา
ขา
สาม
แล้วแต่พอต้องเรียเห็นเก็บ
ฝั่งหนึ่งสามฝั่งหนึ่งสี่
ประหลาดมากครับท่านผู้ชมแมงมุมมีเจ็ด
เออ
มีเจ็ดขา
ขา
ขาครับ
ปกติแมงมุมสิมีหกหรือแปด
บ่ฮู้เด้อครับเด้อ
แปด
แม่น
เดี๋ยวพอต้องเรียกก็หก
แต่มีเจ็ดนะครับ
แต่มีเจ็ดขาเอาเอางี้
อันนี้ไม่เก็บ
นุบาม ย่านแมงมุมเพิ่นหนีก่อน
เอาเอาสิเอากล่องมาเลย
เอากล่องมาเบิ่งจะเอากล่องมาจับเบิ่งเลยจะไปเบิ่งเลขถูก
เอา
นะครับ
อันนี้เขาก็มากันทั้งหมดหาขาดิ
หาขา
เออ
หาขา
อืม หืมสิบขา
ครบอ่ะ
ครบ
เกินไปขาหนึ่ง
อ้าวมันครบป่ะนี่
ครบสี่ขากับครบแล้ว
โอเค
ป่ะ
ขาครบแล้วเกินไป
บอก
ตาย
ขาหนึ่ง
มา
แล้ว
ใช่หมด
ขาขา
อ่ะเดี๋ยว
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู แมงมุมประหลาดเจ็ด
ใช่ไฟ
มีมีเจ็ดขา
มา
ท่านผู้ชมว่าแมงมุมมีกี่ขา เนี่ยเห็นเป็นเจ็ดขานะครับท่านผู้ชม
ใส่ถังแล้วบ่ทันได้
ปกติผมว่าแมงมุมจะมีอยู่แค่หกขานะ นะครับแต่ทีนี้แปลกประหลาดมากครับแมงมุมมีเจ็ดขา แปลกมากครับท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นบริวารปู่ท่านมา บอกอะไรเป็นในๆหรือเปล่ามาสื่ออะไรหรือเปล่านะครับ
มันมุ่งตัวแล้วกัน
แมงมุมเจ็ดขานะครับแมงมุมหนึ่งตัว ก็เป็นหนึ่ง เจ็ดขาก็เป็นเจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งหรือว่าเจ็ดเจ็ดก็ได้นะครับอ่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งข้างหลังน่ะเป็นอิหยัง
ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะว่าเลขธูปงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เลขธูปด้านซ้ายนี่คือเลขธูปที่บ่าวชัยเห็นธูปหล่นอยู่บริเวณแถวๆในศาลนี้นะครับก็เลยหยิบมาจุด
ปู่เพิ่นสิให้
นะครับ
คล้ายๆว่าปู่จะให้โชคเป็น
อืม
เดี๋ยวนะครับผมผมดูเลขธูปตรงนี้ก่อนเอ้า
งูมีไฟมีเจ็ดขา
นี่ต่อยตัวแรกเป็นนี่ต่อยให้มันตัวอย่าง
มีกี่
ตัวแรกเลขทึ่ง
หนึ่งสองเจ็ด
เป็นเลขหนึ่งบ่
แม่น
อืมข้างข้างขวามือเป็นสาม
อืมเป็นหนึ่งคือเก่า หนึ่งสองเจ็ดใช่ไหมครับท่านผู้ชมเออหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดอ่ะ
อืม
แต่หนึ่งคล้ายๆเก้าเลยนะครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมกับปู่ฟ้าง้าง
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะครับ
ปู่ฟ้าง้าง
แล้วก็มาดูเลขธูปที่
ครับ
ป้าต๋อยอธิษฐานนะครับ
ดูเลขธูปกันดีกว่า
อืมสี่สอง
ซึ่งธูปนี้เอามาจากบ้านด้วยนะครับ
นะครับ เลขธูปที่
ได้เก้า
ทางบอกที่
เก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชม
จุดนะครับ ผู้เขาจะจุด
เก้าเก้าศูนย์
จุดทูปพูดอยู่ที่ซ้ายมือเลขทางทีมงานจะอยู่ขวามือนะครับอ่านี่ครับผมแล้วมองนี้ก็จะโอ้
ตามนั้นนะครับ
อืมไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
มอง มองที่
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
บวงสรวงคนเนาะมองข้างหลังกัน
เลขธูปทางทีมงานขอเนาะค่ะเนาะ
นะครับนี่ครับ ครับปู
อธิษฐานขอกับปู่
นี่นะครับเบิ่งเอา
ปู่เพิ่นให้แล้ว
ปานา
บ่ต้องเรียกทั่วบ่หัน
เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะค่ะ
แข้งขามีเจ็ดมุม
อืมอืม
เก้าเก้า
เสือ
โอ้
ศูนย์เนาะค่ะ
ยังมุมมีเจ็ดขา
เก้าเก้าศูนย์หรือว่าหกเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่ฮู้เจ้า
ขอท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะกับเลขธูปปู่ฟ้าง้างแต่ว่าบัดนี้มาเบิ่งด้านซ้ายเนาะค่ะด้านซ้ายนี่เป็นธูปที่หล่นลงมาข้างล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมปู่สิบอกเลขให้บ่ได้นะคะ
ว่าผมนี่นี่นี่เขาทำเป็นหน้าไม่กราบไหว้
เป็น เป็นเอ้าเลขเนี่ยเลขปริศนาเด้อนี่
อืม
เป็นหนึ่งสองเจ็ดหรือว่าเก้าสองเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยเนาะคุณผู้ชม ต้องเติมนี่เลยครับผู้ชม
ทางช่อง เป็นแนวทางท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขของพ่ออืมใช่เห็นเห็นเลขวันวันที่บ่
บ่หาย
หาอยู่บ่
ท่านผู้ชมที่ไปเบิ่ง
อืมคือบ่มีนะครับผู้ชมเนาะ
เบิ่งฟังไปพร้อมๆ
ตอนนั้นจะเป็นเลขพศสามเลขวันที่
ดูเลขพศสร้างศาลก็ไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม
เออบอก
พยายามส่องหาก็ไม่เจอนะครับ
เนี่ย ผมบ่เห็นเลยว่าอาจจะ
พากันหาเลขพศ
อ่ะ
ก็บ่เห็น
เลข นะครับ ขวามือจะเป็นเลขทางทีมงาน
ไม่มีนะครับ
เก้าเก้าศูนย์ส่วนซ้ายมือเป็นเลขของปู่นะครับซึ่งซึ่งมันเป็นเห็นทูบหล่นนะครับเป็นหนึ่งสองเจ็ดนะครับถ้าไม่หนึ่งสองเจ็ดก็เก้าสองเจ็ดผู้ชม
อืมเพิ่นได้
ดูดิมันดูเหมือนจะมองมาจริงง่ายเนาะ
คือบ่มีพ่อ
อ่ะโอเคครับตามนะท่านผู้ชมนะครับ
แบบนี้
อืม ที่เราบ่เห็นอยู่พศตานะท่านผู้ชม นะครับ หนักนี้พศตา
เสียงคือผู้หญิงเว้านี่
คือ คือบ่เห็นนะว่าสิว่า
เสียงคือผู้หญิงเว้ามันไปยืนอยู่หั่นเด้
ฮะ
เสียงคือผู้หญิงเว้า
ได้ยินเสียงผู้หญิงน่ะ
ไปยืนอยู่หั่นเด้
ตัวจั่ง
อืม
ลมแดดออกมาเลยหั่น
อืม
คือวางสั่นใช่
เสียงผู้หญิงเว้า
ฮะ
เสียงมันคือนั่น
อืม
นี่
เสียงผู้หญิงเว้า
แม่นผู้เฒ่า นี่เว้าอยู่นี่
โอ
โอ้เหงามาเลยป่ะ
้ ฮะ
แรงมาเลยแล้ว
โอ
นี่อยู่นี่
้
เว้าเว้าเว้าจับใจความไหนบ่ใช่
อ่ามันเป็นอุ้มอุ้มอิ่มแหม
โอ้
อืม
คือจังคนเขาเว้ากันบ่
แม่นแม่นคือจังของเขาบอกกันบอกกันในคอยอย่างนี้
อืม
แต่เป็นเสียงผู้เฒ่านี่
เออมัน
ยืนอยู่นี่
เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิโซกันเพิ่นดีใจเหรอใช่ ดีใจที่มาก
ยืนอยู่นี่ ยืนอยู่นี่
ประชาสัมพันธ์สื่อสาร
ยืนอยู่
ถ่ายทำ สาร นี่ ออกสู่สาธารณะให้ให้เพิ่นให้คนได้รู้จักหลายๆ
อืม
นี่จับใจคนมา
อืม เออ
เขาบ่ได้มาดู
มันจับใจคนอย่าง
เขามาเดียวอยู่
เออ
คือคือ
เออ
ยืนฟังอยู่นี่ได้ยินเลย
อืม
มันจับใจคนบ่ได้เลย
อืม
คือจัง มันเป็นอุ้มอุ้มเลย
อืม ไปนะครับ ท่านผู้ชม เอาตามนั้นนะครับ อืมโอเค นะครับก็ได้เห็นกันแล้ว กับปู่ เจ้าปู่ชัยมงคลหรือปู่ฟัง
อ่านะครับท่านผู้ชมสำหรับ ศาล นะครับศาลใหม่ศาลเจ้าปู่ชัยมงคลหรือศาลปู่ฟ้าง้างนะครับ ทางทีมงานก็ได้มาครับ พบเจอเป็นศาลใหม่นะครับ ก็ได้มาขอโชคขอลาภนะครับ ทั้งเลข เซียมซี เลขธูป เลขตามจุดต่างๆให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านได้ รับชมรับดูกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลาปู่ไปแล้วก็ขอนะครับ ให้ปู่ให้โชคให้ลาภตรงๆปังๆของงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกโอ้ยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชม กราบขออภัยครับ แล้วก็นะครับจะลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านสุขภาพแข็งแรง โชคดี นะครับ ร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนเดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง สุดท้ายนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโชคดีปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม